เกลืออีกแล้วเศร้าจังเลยนะคะเค็มมากเกลือสุดๆเกลือ <laughs> เอารูปมาให้หนูทำไมเนี่ยใครขิงขอให้เกลือตลอดชีวิตเท่าที่อ่านดูเมื่อกี้นะฮะก็รับรู้ได้ถึงความ happy กับการเปิดลูกแก้วในซีซั่นใหม่ของนี่คือซีซั่นแก่นความทรงจำดันกันลอนปะซีซั่นสองอ่ะ ครับ สำหรับซีซั่นที่สองนะฮะมาดูรายการไอเทม นานามิชิอากินะครับต้องบอกก่อนว่านี่เป็น skin ที่ผมอยากได้นะครับเพราะว่ามีเจ้าอ่าเขาชื่ออะไรนะ โมโมมิใช่ไหมโมโนมิโมโนมิ เป็นกระเป๋าแล้วก็มีเครื่องประดับขายด้วยนะครับเดี๋ยวค่อยไปดูกัน ส่วน skin ของซึมิกิมิคังนะครับเป็นของคุณหมอคุณพยาบาลตรงกับอาชีพเธอพอดีเลยใช่ไหมเป็นพยาบาล โคมาเอดะนากิโตะนะครับเป็น skin ของชาเขียวนะฮะทหารรับจ้างนะครับ อ่าเท่ดีอยู่ เอ้าสองคนนี้ก็เป็นแฟนกันเหรอ
俺はカムクライズルじゃない。俺は日向はじめだ。
ฮินาตะฮาจิเมตะ เป็น skin ของนักสำรวจแร่นะฮะของนอตันนะครับ รู้สึกจะมีเป็นร่างเหมือนปีศาจอยู่ไม่รู้ว่าอยู่ใน skin นี้หรือเปล่าหรือว่าต้องมีเครื่องประดับหรืออะไรยังไง ไม่แน่ใจนะฮะ ต้องสุ่มให้ได้ก่อนกินอะไรเนี่ย ตอนนี้มีอยู่แปดลูกนะครับได้มาจากการทอยลูกเต๋านะฮะสะสมมาได้แปดลูก เราจะรอช้าอยู่ทำไมใช่ไหมครับเปิดไปก่อนลูกหนึ่งเป็นการล้าง ล้างไตก่อน สวยสวยเลยอีกลูกหนึ่งแล้วกัน ออกมาให้หมดสติกเกอร์เออออกมาเลย ตู้สติกเกอร์ ดันกันลอนปะ อ่าโมโนมิ โอเคเหลือห้าลูก เปิดรัวห้าลูกพร้อมกันมา โอ้โห ล้วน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  ไม่เป็นไรแปดลูกนี้มันฟรี ยังไม่รู้สึกหัวร้อนเท่าไหร่ อ่าพามาดูไอเทมก่อนนะครับไอเทมที่มาในชุดนี้ก็คือนี่ โมนามินะฮะ ไม่ใช่โมโนเหรอโมนามิ แล้วก็เป็นคาถาวิเศษของอุซามินี่ตุ๊กตาหมีตัวเล็กเป็นสัตว์เลี้ยงนะฮะอันนึงแล้วก็มีคาถาซึ่งเปลี่ยนตัวหุ่นยนต์ให้กลายเป็นเจ้าตุ๊กตาตัวนี้เหมือนกัน ตกลงชื่อโมนามิใช่ไหมไม่ใช่โมโนมิ เรียกเรียกเรียกแบบ เรียกพลัง <laughs> มาเปิดต่อ หนึ่งลูกก่อน อ่าเปิดให้ครบสิบไปก่อนนะฮะ ให้ครบสิบลูกก่อน อ่าโอเคสติกเกอร์ เรียบร้อย ใช้หลอดไฟเปิดนะฮะเมื่อกี้คราวนี้สิบลูก เซตที่หนึ่งรอบแรกสิบลูก จะฟ้าหรือจะทอง อืม มา โอ้โห มีแล้ว มีแล้วด้วย อ่ะ เปิดอีก สี่สิบ ชิ้นจะได้รับไอเทมระดับ A ขึ้นไปแน่นอน แน่นอน มา จะฟ้าหรือจะทอง เออหายไป สองพัน กระดุมแดงแบบ ไร้ประโยชน์มาก ไม่มีอะไรเลย อ่ะ มา มา จังหวะนี้ เออ แสงทอง แสงสีทองมาแล้ว โอ้โห มีคัง อ่ะ ก็ได้อยู่ โอเค ได้มาแล้วหนึ่ง อ่า สติกเกอร์ยังไม่ครบเลยเนี่ย ยังขาดอีก อีกสามอัน ขาดสติกเกอร์อีกสามอันนะฮะ ท่าทางก็เหลืออีก สามสี่ อันที่ยังไม่ได้ อ่ะ สิบลูกสุดท้าย มันต้องมาอีกชุดหนึ่งแล้ว มา อืม อืม ดวง วันนี้ดวงดี วันนี้ โอ้โห นากิโตะ เรียบร้อยไป สุดท้าย โอ้โห ถือว่าก็โอเคนะ ได้มาสอง skin นะครับ แต่ว่าที่ตั้งใจเอาไว้ไม่ได้ คือถ้าเกิดผมเปิดอีกรอบนึงเนี่ย แล้วผมก็ต้องไปซื้อไอเทมอีกนะ กว่าจะครบชุดของเขา ทำไมนานามิไม่ออกมาอันแรกให้มันหมดหมดเรื่องไป <laughs> เออ ยังไงดี เดี๋ยวผมมาแป๊บหนึ่ง เหลืออะไรอีกบ้างเนี่ย เหลือสติกเกอร์อยู่อีกสามอันที่ยังไม่ได้นะฮะ ไม่ต้องออกมานะ แค่ถามเฉยๆ แค่อ่านให้ดูเฉยๆ ไม่ต้องขึ้นมาเยอะสติกเกอร์ ท่าทางเหลืออีกสองอัน แล้วก็ อีกสอง skin ที่ยังไม่ได้นะฮะ มันไม่จบไง มันไม่จบ มันไม่เคลียร์ มันต้องเคลียร์ ชุดแรก นี่คือเติมเผื่อไว้ซื้อไอเทมนะ ไม่ใช่ว่าต้องเปิดหมดนี้นะ โกรธจริงด้วย ชุดแรกมา แสงสีทอง สติกเกอร์ครบยัง ได้มาหนึ่ง อ่ะ เกลือมาแล้วพันกว่า เปิดอีกสี่สิบลูกใช่ไหม ถึงจะได้ไอเทมระดับ A แบบการันตี อีกหนึ่งร้อยแปดสิบแปดลูกนะ ถึงจะได้ระดับ S แน่นอน หนึ่งร้อยแปดสิบแปดลูก มันเยอะไปไหม <laughs> มันเยอะมากเลยนะ มา อืม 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 อ้ามาแล้ว นานามิชิอากิโอ้โห อ้าวผมยังไม่มีเหรอไม่เป็นไรเดี๋ยวซื้อได้ตัวละคร นานามิชิอากิปรากฏตัวแล้ว <laughs> ไปซื้อไอเทมก่อนเดี๋ยวตังค์หมด จัดมาเลย
は
อ่า
うん。
โอเค นะฮะ ดีมากวันนี้เกมเข้าใจเรา โอ้โห
難易度高いなぁ。オス。
เรียกได้ว่าดวงค่อนข้างดีนะฮะวันนี้ ใส่มาเลย skin นี้ เครื่องประดับ ใส่มาเลยอ่าฮะ เป็นไม้กระทาอยู่ข้างหลังนะฮะเดี๋ยวค่อยไปลอง แล้วก็สัตว์เลี้ยงนะครับเป็นเจ้าโมนามิ นี่ เอาละฮะอยู่ในโหมดทดสอบนะครับ นี่มีแบบเป็นอ่าขนนกหล่นลงมาด้วยเป็นปีก แล้วก็เจ้าโมนามินะฮะท่าเต้นเหมือนเดิม และนี่คือ ชื่ออะไรแล้ว <laughs> ไอ้ผมลืมชื่อตัวละครเดี๋ยวเพิ่งว่ากันนะ คือไม่ได้ดูดันกันไง แต่ชอบตัวนี้ดูน่ารักดีนะฮะมีกระเป๋ามีเจ้าโมนามิเป็นสัตว์เลี้ยงเฮ้ยดูท่าวิ่งของโมนามิ ดูท่าวิ่งฮะท่าวิ่ง <laughs> วิ่งน่ารักชอบชอบ แล้วก็อ๋อนี่รีโมทคอนโทรลนะฮะเป็นเหมือนเป็น controller นะครับเป็นเครื่องเกม ส่วนเอฟเฟกต์อีกอย่างหนึ่งที่อยู่ในคาถาก็คือ เจ้าหุ่นยนต์ครับนี่อันนี้เห็นใน trailer แล้ว กลายเป็นนี่ครับ ตุ๊กตาหมี มันครบเครื่องจริงๆชุดนี้ อันนี้คือตุ๊กตาหมีโมนามิเหมือนกันใช่ไหม ทั้งสามอันนี้คือตุ๊กตาหมีหมดเลยหรือเปล่า หรือว่าเจ้าหมีเจ้าหมีตัวชมพูขาวนี่มีหลายตัว หรือมีหลายร่าง ไม่แน่ใจนะฮะ มีปีกเหมือนกัน แล้วก็ติดโบนะฮะ น่ารักดีอ๋อนี่มีอันนี้ที่คอด้วย เหมือนเป็นอัญมณีนะฮะ มันจะเด่นไปไหมอะ วิ่งด้วยชุดนี้เนี่ย แอบได้ไหม ไม่แอบได้อยู่ แต่มันเด่นนะมันเห็นอยู่ดี <laughs> ยังไงก็มองเห็นฮะ จริงๆจะพาไปวิ่งเล่นในโหมดทารอตนะครับแต่ว่าเมื่อกี้ไปดูมาแล้วยังไม่เปิดนะครับนึกว่าเปิดเที่ยง แล้วก็ยังเหลือ skin ทองที่ยังไม่ได้นะฮะเดี๋ยวค่อยพาไปวิ่งเล่นในคลิปหน้าแล้วกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ หวังว่าดวงยังไม่หมดไปนะ